สวัสดีวันเงินออกค่ะ ตามใจลูกชายหนึ่งวันนะคะ ตัดภาพมาอีกทีก็คือเลิกเรียนแล้วนะคะ แม่บอกว่าไปอาบน้ำเลย ป๊าป๊าจะพาไปเที่ยวนอกบ้านวันนี้จ้า หลังจากอาบน้ำเสร็จคุณแม่คุณลูกก็คือตื่นเต้นไม่ไหวนะคะ ลูกชายก็มาช่วยเป่าผมให้ด้วยนะคะ ชายก็จะเลือกชุดใส่เองนะคะ เขาโตแล้วนะ แม่ก็ไม่สามารถเลือกชุดให้ได้แล้ว ลุควันนี้แม่ก็แต่งหน้าเองนะคะ ดีใจมากๆเลย นานทีปีหนได้ออกจากบ้านนะคะ ป๊าป๊าบอกว่าจะพาไปเที่ยวนอกบ้าน แม่ลูกก็คือรีบแต่งตัวไปบอกคุณย่าอาบน้ำเลยค่ะ Finish look วันนี้นะคะสามคนพ่อแม่ลูกสามคนสามสไตล์กันไปเลยค่ะ Mix and match ไม่ได้สักเท่าไหร่นะ แต่ก็คือความชอบส่วนบุคคลนะ ยังไม่จบค่ะ พ่อลูกก็คือต้องเลือกรองเท้า พ่อก็จะเลือกนานกว่าลูกนิดนึง ลูกรอไม่ไหวก็เลยไปสตาร์ทรถรอแล้วค่ะ ป๊าป๊าก็คือช้าตลอด ถ้าไปไหนมาไหนต้องเลือกรองเท้านานที่สุด แม่ก็ถามน้องซันเดย์ว่าจะไปไหนกันนะ วันนี้น้องบอกว่าจะไปเที่ยวนอกบ้าน ดีใจสุดๆไปเลย ประมาณ6โมงครึ่งเราก็ออกเดินทางกันเลยค่ะ วันนี้จะไปที่อ่างดอกกายนะคะ อ่างเก็บน้ำดอกกายจังหวัดระยองนะคะ เขามีงานที่ประดับประดาไปด้วยไฟนะคะ ก็จะพาลูกชายไปค่ะ ภายในงานก็คือโซนละลายซับมากๆเลยนะจ๊ะ แม่ก็จะแวะไปซื้อชุดนอนกับคุณย่านะคะ น้องซันเดย์ก็ได้มาคนละชุดเลยค่ะ ก็คือเป็นโซนละลายซับเลยนะทุกคน ของเยอะมากๆเลย แม่อยากได้ทุกอย่างเลยค่ะ ของกินก็คือเยอะมากๆ อาหารแปลกๆมีหมดนะคะ มีแม้กระทั่งจระเข้ย่างด้วยนะทุกคน แต่แม่ไม่ได้ทานนะ หลังจากเดินมาสักพักป๊าป๊าก็บอกว่าเราไปถ่ายรูปกับไฟกันเถอะทุกคน แต่จะมีอยู่คนหนึ่งที่ไม่ enjoy นะคะ น้องซันเดย์เขาไม่ชอบถ่ายรูปนะ เขาเริ่มโตแล้ว แม่ขอถ่ายรูปยากมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีนัดกันว่าจะไปกินสุกี้ตี๋น้อยเนาะ ลูกชายก็บอกว่าแม่เมื่อไหร่จะไปกินสุกี้สักทีน้องหิวมากๆแล้วไม่อยากถ่ายรูป ส่วนป๊าป๊าก็คืออยากถ่ายรูปนะคะ ก็มีความงอแงกันอยู่ทั้งคู่เลยนะ แม่ก็บอกว่าโอเคงั้นรีบไปเลยดีกว่า หลังจากนั้นเดินมาสักพักนะคะ แม่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเธอไปกันก่อนเลย แม่ขออนุญาตไปถ่ายการแสดงนิดนึง การแสดงก็คือสวยงามมากเลยนะคะ น้องๆนักเรียนจากในตัวเมืองจังหวัดระยองนะคะ แม่ก็ไปยืนดูสักพักนะคะ ส่วนลูกกับป๊าป๊าก็ไปหาของกินทานรอนะคะ ส่วนในวันนี้นะคะ ก็จะมีแค่น้องซันเดย์ป๊าป๊าแล้วก็คุณย่าแล้วก็แม่หมวยนะ ปู่ไม่ได้มาด้วยนะคะทำงานไม่มีวันหยุดเลยจ้ะวันหยุดปู่ก็ไม่หยุดนะคะ ก็ไปทำโอทีนะคะ แม่ก็ยอมใจคุณปู่จริงๆ ขยันมากๆเลยค่ะ ทุกคนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาร่วมทำบุญกับมูลนิธินะคะทำบุญผ้าขาวห่อศพนะคะ แผ่บุญกุศลไปให้เจ้ากรรมนายเวรจ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปกันต่อได้เลยจ้า เดินทางเข้ามาถึงตัวเมืองระยองเลยนะคะ เพราะว่าน้องซันเดย์อยากกินสุกี้ตี๋น้อยนะคะ แล้วก็มาฉลองวันแม่คุณย่านะคะ มัดรวมกันเลยทีเดียวค่ะ วันนี้นะคะ คนเยอะมากๆ รอคิวประมาณ1ชั่วโมงนะคะ น้องซันเดย์ก็คืองอแงมากๆเลยขณะนี้เวลาประมาณ4ทุ่มนะคะ ได้คิวเรียบร้อยแม่ก็มาปรุงน้ำจิ้มสูตรเด็ดเลยค่ะ ใส่พริกเพิ่มกระเทียมเพิ่มก็คือเลิศแล้วนะคะ น้ำจิ้มเขาก็คือเป็น base คืออร่อยอยู่แล้วค่ะ น้องโรบอทก็มาส่งอาหารแล้วจ้ารอบนี้ป๊าป๊าเป็นคนกดสั่งอาหารนะคะ ก็คือสั่งมาเยอะมากๆเลยนะคะแต่กุ้งถาดนั้นจะเป็นของน้องซันเดย์คนเดียวเลยนะคะ เพราะว่าลูกชายชอบทานกุ้งมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูหลักฐานเลยนะคะ เขากินอย่างไวเลยนะคะ บอกว่าห้ามกินนะ กุ้งเป็นของหนูคนเดียว ไม่มีคนแย่งแน่นอนค่ะลูกขา คุณย่าเพิ่งเคยมากินครั้งแรกบอกว่าอร่อยมากเลยลูก น้ำซุปน้ำดำก็คืออร่อยมากๆ แม่ว่าแล้วว่าต้องถูกใจนะ อันนี้ก็จะเป็นแมงกะพรุนของแม่นะคะ ยั่วๆเลยค่ะ หนึ่งถาดเต็มๆของแม่ค่ะ แม่ก็จะกินแมงกะพรุนอันดับแรกเลยนะคะ เวลาได้กินของอร่อยก็คิดถึงพ่อแม่นะคะ คิดถึงน้องชายน้องสาวก็อยากให้ได้มากินร่วมกันนะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาน้องเจมาทานด้วยนะคะ ในขณะที่แม่กำลังกินกับป๊าป๊ากำลังกินนะคะ มีเด็กเขาอิ่มแล้วนะคะ เขากินกุ้งไปหนึ่งจานเต็มๆ กินหมูอีกนิดหน่อยนะคะ เขาก็จะเริ่มงอแง อยากกลับบ้านแล้วแม่รีบเคลียร์ของแม่ให้หมดเลย หนูต้องนอนแล้ว มันจะไปโรงเรียนสาย แม่ก็บอกว่าถ้าตัวเองอิ่มแล้วอย่ามางอแงนะคะ ตัดภาพมาอีกทีก็คือเคลียร์ของหมดแล้วนะคะ ประมาณ 5 ทุ่ม กินกันไปประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ นี่คือราคานะ หลังจากนั้นก็จะเดินทางกลับ แม่ก็จะมาใส่ชุดนอนที่ซื้อมาวันนี้ให้ดูค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็ส่งคุณชายเข้านอน แม่หมวยนำภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ สวยงามไหมคะ ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้แม่หมวยและครอบครัวด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ สวัสดีค่ะ